เหมือน บ่ปานบ่คองบ่ตู มัวมืดกุม ต่างเมืองขึ้นสู่ติด อุดรหนเหนือ ไข้หัวเหิดอื่นขึ้นตรงภายดัน หันผู้ใจติดตามตัว หัน จักเป็นเจ้าได้ บอกคักมาอยู่อาศัยที่ในสำนัก วัด ใหม่นี้เหมือนมา มีดสุยขาดปก นุ่งกางเกงขา จักว่ากูลวา ตัดลาอย่างไต เนี่ยกำผู้ส่องฟังบ่สู้ได้ อะไรทำไม ไม่หู ผู้จะสั่งบ่คดบ่คู่ผู้โลนาเลยไป บ่สู้แม่นตัด จับจอบใจพา ผู้สั่งกำใด ว่าจะมินสั้น เนี่ยหูยันยันเนี่ยกลางสั้นสั้น ตาและจานเลือกเลอเป็นคนผอมเสือเออเลอห่างคือ หน้าผากหิน หูบาง ศพแผกปัด หน้าดูกจังกา ผู้สั่งกำได้ ศพหายปากกา กันไผ่ผู้คัดสะบัดหิว หน้า จอบว่าตาสุยยุสลิดเป็นขุนหุ่นมุทะลุสูงต่ำทัน กลางคน มาปีของ ฟังดูจอบกู เวทมนต์เดินเขาลือเก่งกลาง เยี่ยงดำดำย่างซ้ำก้ม หน้า สองจังกาแข้งทุง สองจังกา แข้งทุง และนายเฮย